มายแอนนัท
ยำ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 อร่อยยำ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 
ทำอะไรเนี่ยเสียงดังมาถึงที่บ้านชายเกิลเลยน่ะ
ยำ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 
เสียงแบบนี้ต้องไปดูสักหน่อยแหละ
เอออร่อยจังเลยเนี่ย มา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 กินให้หมดเลยเออดีนะที่แม่กับพ่อมาเที่ยมบ้านเอ้ยซื้อของมาฝากเต็มเลยนานๆจะได้กินของหรูๆอย่างนี้สักที อร่อยมากเลยเนี่ย
กินอะไรนะ
ไอติมที่มันอร่อยขนาดนี้มาก่อนเลยเฮ้อะไรเฮ้ยมีคนมาบ้านเฮ้ยของกินต้องเอามาซ่อน ซ่อนไม่หมดเฮ้ทำไงดีไม่เป็นไรหรอก อาชินะมาแซ่
บันนี่ชายเกิลได้ยินเสียงบันนี่ไปถึงที่บ้านเลยอ้าว
โอเคเจอกันพรุ่งนี้นะ
เอ้ายังไม่คุยอะไรกับฉันเลยไม่รับเข้าฉัน
ขอโทษเข้ามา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  เธอมีอะไรหรือเปล่าเนี่ยโหมากดออดแต่เช้าเลยนั่นเนี่ย
ก็พอดีฉันโอ้โห นี่มันสวรรค์ชัดๆ
กินเต็มบ้านนี่แน่เบื่อจังเลยคนมีอันจะกินอ่ะนะให้ตายเถอะคนมีตังก็เงี้ยชายเกิลฉันมันพวกคนมีอันจะกินนะจะกินอะไรก็ได้อะมีอันจะกินหลายอันเลย
อุ้ยว่าแต่มันล่วงลงพื้นทั้งนั้นเลยเนี่ยเธอไม่กลัวท้องเสียหรอบันนี่
จะกินอะไรก็ได้บันนี่ท้องแข็งแรงมากบันนี่โตแล้วอ่ะนะ
โหว่าแต่เธอได้ของมาจากไหนเต็มไปหมดเลยนะฉันได้ยินเสียงเธอ enjoy กับการกินดังไปถึงบ้านฉันเลยนะ
ก็บางทีที่บ้านมาหาก็เลยซื้อของมาให้นานๆก็ได้กินของหรูๆแบบนี้เทยนะชายก้ม
เธอกินตั้งแต่เช้าจนตอนนี้ยังไม่หมดอีกเหรอ
ใช่ฉันก็กินตั้งแต่เที่ยงคืนนะตอนนี้ก็เริ่มอิ่มแล้วเนี่ยโอ้
โห
ชายเกิลเธอจะหยิบไปสักอันก็ได้นะนี่ไอติมชายเกิลไอติมอันนี้อร่อย
ว้ายไอติม โอ้ยดีนะที่มันยังอยู่ในกล่องเนี่ยเอา
ชายเกิลเธอเอาอันนี้กลับบ้านไปกินได้นะ
ได้ว่าแต่ไอติมนี่มันอยู่นอกตู้เย็นมันไม่เป็นอะไรเหรอ
เดี๋ยวมันก็ละลายแล้วชายเกิลโอ้ยกินอิ่มแล้วหนังตาเริ่มหย่อนบันนี่กวงแล้วเดี๋ยวบันนี่ขอนอนก่อนนะชายเกิล
ชายเกิลขอกินเลยละกันนะบันนี่
ได้ชายเกิลมาตอนเย็นนะบันนี่กลัวไอติมละลายบันนี่กินให้หมดเลยแล้วกันยำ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 โอเคบันนี่ขอนอนก่อนยังไม่ไหวแล้วง่วงมากเลย
โอ้ยงั้นเดี๋ยวเจอกันละกันนะฉันกลับบ้านและขอบคุณมากเลยสำหรับไอติมแสนอร่อย
ได้เลยชายเกิลง่วงจังเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะ
บ๊ายบายบันนี่
บ๊ายบาย โอ้ย โอ้ย โอ้ยปวดท้องยังเลยอ่ะเอ้ยเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำเออ เออ ปวดท้องแฮะ
ทุกคนได้ยินเสียงเหมือนชายเก้าไหมน่ะ
โอ้ยพี่นากินเยอะเลย
อุ้ยบันนี่
กินเยอะปวดท้อง
โอ้ยอะไรใหญ่เลยน่ะชายเก้าต้องไปดูหน่อยแล้วเนี่ย
ท้องเสีย
บันนี่บันนี่เธอเป็นอะไรมากหรือเปล่า
ปวดท้อง ท้อง ใครมาเนี่ยก็จะประตูก็จะเปิดโอ้ยก่อนดีกว่า
โอ้ยฉันได้ยินว่าเธอกำลังอึงั้นเธออึให้เสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วเธอค่อยออกมาเปิดประตูก็ได้
ตายเถอะ โกรธจะโคลกโอ้ปวดท้องยังเลยอ่ะใครมากวนอีกแล้วเนี่ยเออ โอ้ ยายก็ปวดท้องอ่ะปวดท้อง
ตัวเอง เธอท้องเสียเหรอ
ท้องเสีย ปวดท้องอ่ะ
อ๋องั้นฉันขอเข้าบ้านเธอก่อนสักครู่โอ้บันนี่เธอกินของทุกอย่างหมดเลยเหรอ
กินหมดเลยจะปวดท้องมากเลยทำไงเดียวโอ้
เอ
ปวดท้อง
ฉันขอถามเธอนิดนึงฉันเห็นมีหมูสดอยู่วางอยู่ตรงเนี้ยเธอได้กินหรือเปล่า
โอ้วันนี้ไม่ได้กินเลยเลยโอ้ปวดท้องเป็นลมดีกว่า
หลักฐานมันฟ้อง ฉันว่านะเธอต้องไปหาหมอแล้วแหละให้หมอฉีดยาที่ก้นเธอกินไม่คิดไงกินตั้งแต่เที่ยงคืนกินหมดทุกสิ่งอย่าง
ไม่ฉีดยาที่ก้น
กินของตกพื้น
ไม่ฉีดยาที่ก้นไม่เอาไม่ฉีดยาที่ก้นโอ้แต่ปวดท้องหนักมากเลยอ่ะให้ตายเถอะของสดมันก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
แถมยังกินของสดอีกต่างหาก น้อยก็เป็นอย่างนี้ไงล่ะสุดท้ายเธอก็ปวดท้องแถมไม่รู้เหมือนกันนะยังมีพยาธิยัวเยียอยู่ในท้องของเธอหรือเปล่าน่ะมันคงกำลังเดินเยื้อเยี้ยเยื้อเยี้ยอยู่ในท้องของเธอแน่เลย
แล้วบันนี่ต้องทำไงเนี่ย
ไปให้หมอฉีดยา
ไม่ฉีดยาบันนี่เป็นลมดีกว่า
<laughs> ฉันว่าอย่างเงี้ยแหละยิ่งต้องไปเดี๋ยวฉันพาเธอไปเองไม่ต้องห่วงนะบันนี่
เออปวดท้อง
ไม่ต้องห่วงเออเออ
ปวดท้องอ่ะ
เออเออ
เออ
เปิดประตูก่อนนะสักครู่โอ้
โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ฉันก็จะทำอะไรของเธอเนี่ย
ย มันก็ต้องเปิดประตูก่อนนะ
ไม่ ไม่ไปหาหมอปล่อยฉันไว้ตรงนี้
โอ้โอ้มามามาเลยมาเลยนี่เป็นผลจากการกินไม่คิดของเธอ เร็วบันนี่เธอต้องรีบไปหาหมอ
เช็ดถูเช็ดถูเช็ดถู
มา
เร็วๆ
อะไรกันเนี่ย
เอ้าลุง
อะไรอะไร ทำไมยกบันนี่อย่างนี้ล่ะชายแก้ว
ก็บันนี่เธอ
นั่นนะดีลูกดูดิบันนี่โดนจอกดูโดนแกว่งบนหัวมันจะอ้วก
เอ้ยชายเกิลทำไมยกบันนี่อย่างนี้ล่ะ
ก็บันนี่
ไม่ควรอย่าเราอย่ายกบันนี่อย่างนี้มันช้าจะไปไหนนะ
จะไปโรงพยาบาลนะลุงบันนี่ท้องเสียจนเป็นลมไปแล้ว
ที่โรงพยาบาลเหรอ ได้เดี๋ยวดูลุงนะ
ทำไงล่ะ
เวลามันจะไปส่งบันนี่ไปโรงพยาบาลนะบันนี่พร้อมนะไป
เออ เออ
ว้า
<laughs> บันนี่ชายก็ว่ามันหนักกว่าชายก็พาไปอีกนะ
ทำไม3 2 1 ไป
ว้า วโอ้ทุนแรง
เท่านี้บันนี่ก็ถึงโรงพยาบาลและชายเกิล
โอ้ยทุนแรงชายเกิลไปได้เยอะเลยนะขอบคุณมากเลยลุงชายก็รู้วิธีพาบันนี่ไปแล้ว
สบายมากโอเคว่ากันแล้วลงไปทำของกินก่อนนะ
โอเคค่ะเจอกันค่ะลุงเดี๋ยวชายก็รีบพาบันนี่ไปโรงพยาบาลด้วยวิธีลุงก่อนนะ
ได้เลยตามสบาย
บันนี่เธอเสร็จฉันแหละ ไปโรงพยาบาลจ้า ไป เอนี่โยนบันนี่ไปเมื่อกี้ยังไม่มาอีกเหรอไปหล่นตรงไหนเนี่ยเอ
ว้า
ว้ายเอ้ย
โอ้ยตายเลยฉันว่าฉันไม่ได้จะเข้าโรงพยาบาลมาแค่ปวดท้องอย่างเดียวแล้วนะเนี่ย เออ
โอ้โอ้โอ้เนี่ยถึงโรงพยาบาลแล้วบันนี่เธอไม่ต้องห่วงฉันก็โยนแม่นเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ถึงมือหมอแล้วก็ไม่มีอะไรต้องห่วงแล้วบันนี่อ้าว
โอ้ เฮ้ยดีขึ้นเยอะเลยใช้ก็ได้คุณหมอช่วยน่าจะดีขึ้นนะเนี่ยบัดนี้รู้สึกว่ากระชุ่มกระชวยขึ้นมานิดหน่อยเนาะ
หาก็ต้องถึงมือหมออย่างเงี้ยแหละถึงจะหายดีแต่ว่าเธอต้องนอนที่โรงพยาบาลอีกสัก2-3 วันนะเธอต้องให้น้ำเกลือนะ
ไม่เอาไม่เอาวันนี้จะกลับบ้านแล้วขอโทษนะคะคุณจะไปไหนคะเนี่ย
เอ๊ะ บันนี่เออ
เอ๊ะ ชายเกิลอันนี้ต้องฉีดยาเหรอ
โอ้ฉันว่าน่าจะใช่แล้วแหละหมอคงสั่งยามาให้ว่าแต่ยา
แต่เข็มฉีดยา เข็มฉีดยามันไม่ใหญ่ไปหรอกเนี่ย
<laughs> เข็มมันใหญ่มากเลย
ว้ายบันนี่ไม่เอานะบันนี่ไม่ฉีด ว้ายช่วยด้วยบันนี่โดนฉีดยาชายเกิลไปไหนแล้ว
บันนี่
พยาบาลหายว้ายโอ้อ่า
โอ้ยเมื่อกี้คุณพยาบาลโหดมากโอ้ย
ชายเกิล คุณพยาบาลโหดมากเลยเออหายไปไหนแล้วเนี่ย
พยาบาลแบบนี้ฉันก็ไม่อยู่บันนี่ฉันว่าตอนนี้เธอคงหายดีจริงๆแล้วแหละไปเถอะไปเถอะ
หนีดีกว่าชายเกิลกลับบ้านกลับบ้านเร็วกลับบ้าน
เฮ้ย
คุณพยาบาลจะตามมาจัดการบันนี่โอ้โหคุณพยาบาลโหดมากเลย
โอ้ย ไป
นั่นไงชายเกิลกลับบ้านก่อนเร็ว
ทำไมคุณพยาบาลหันมาไล่ชายเก้าแทนแล้วเนี่ย
โอ้ยฉันว่าคุณพยาบาลโรงพยาบาลนี้เป็นโรงพยาบาลบ้าชายเกิลโอ้ยให้ตายเถอะ
เอ้ย โอ
เสีย้งมันหลอนหูมากเลย ว้าวว้าว
โอ้ เอ้ย
ว้าวคุณพยาบาลเป็นไรอ้ามันโผล่มาแล้วว้าววาร์ปได้อีกแล้ว
ว้าว
อยู่ไหนเนี่ย
บันนี่ ชายก็ว่าเราต้องแจ้งแล้วนะเฮ้ย
ว้าวว้ายว้ายว้ายดูสิจะจับวันนี้ฉีดยาอย่างเดียวเลยนะ
โอ้ยว่าแต่เธอได้ยาอะไร
ตายแต่ชายเกิลวันนี้ไม่อยู่นะ ไม่รู้แฮ
เฮ้ย
บันนี่กลับบ้านกลับบ้านชายเกิล
เอามาทางนี้มาทางนี้เอ้าลุง
เอาบันนี่ ผ่านลุงอีกแล้วเนี่ยเอาเป็นไรเนี่ยวิ่งหนีอะไรกันมาเนี่ยพวกเธอเนี่ย
โอ้ยพยาบาลน่ะ
ลุงหนีไปเร็วพยาบาลตามพยาบาลตาม
พยาบาลเหรอ
อ้าวนั่นไงลุง
โอ้ย
เอาทำไมต้องจับฉีดยาด้วยเนี่ย
บันนี่
โอ้ยตายเถอะชายเกิล ลุงไม่น่ารอดแล้วแน่เลยฉันว่า
โอ้ฉันว่าเราคงหนีคุณพยาบาลพ้นแล้วล่ะนะ
ใช่ใช่รีบกลับบ้านดีกว่าชายเกิล
เฮ้ย
ว้าวพยาบาลสีแดง
เฮ้ย
ชายเกิลไม่ว้า
ว้ายบันนี่
เออไม่รอด้
โอ ว้าย คุณพยาบาลชายเกิลขอหนีเข้าบ้านก่อนนะหวังว่าในบ้านคุณพยาบาลคงเข้าไปไม่ได้เดี๋ยวชายเกิลไปรับอีกทีนึง โอ้ยบันนี่คุณพยาบาลเมื่อกี้โหดมากเลยอะฉันว่าเราต้องแจ้งหัวหน้าโรงพยาบาลแล้วแหละ
นั่นน่ะสิชายเกิลฉันว่าเขาทำเกินไปหน่อยแล้วเนี่ยโอ้โหแต่ว่าวันนี้จะไม่กินของแบบนี้อีกแล้วกินเยอะแล้วมันปวดท้องนะ
ถูกต้องเลยวันหลังอย่ากินแบบนี้อีกแล้วกันนะบันนี่เฮ้ยนี่ยังโชคดีนะที่เราหนีมาได้น่ะ ถ้ากิน
โอ๊ย
เออ
อุ๊ยโอ๊ยปวดท้องอีกแล้วอะชายเกิลขอเข้าห้องน้ำหน่อยนะ
เอา เอ้ยยังไม่หายอีกเหรอเนี่ย
ว้า ย
ว้าย ว้าย
โหดนี่นะ ว้ายบันนี่โดนยาอีกแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
เอ้ย
ไม่ว่ะ โดนฉีดยาอีกแล้ว
เข้ามาถึงบ้านชายเกิลเลย
เออ สงสัยอยากฉีดยาบันนี่ฉีดยาบันนี่แล้วก็หายไปเลยอ่ะ
เฮ้ยฉันก็ว่างั้นแหละวันหลังก็อย่ากินแบบนี้อีกแล้วกันนะบันนี่
บันนี่จะไม่กินของที่ไม่สะอาดแล้วก็ไม่กินของเยอะแล้วจ้า